นบิดเล่นบิดเล่นบิด
8 เทอม เอ้ยข่าวนี้เนี่ยนะนี่เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์ช่วง10ช่วงที่2ของคัดข่าวมาคุยเรียนเชิญคุณหญิงชดช้อยโสภณพนิชเอาไว้
เออ เป็นประธานนายกสมาคมไหมหรือประ
ประธานชมรมบริดจ์ ใช่
อ๋อ
ธานอะไรสักอย่าง
ใช่ ประธานชมรมบริดจ์นี่แหละค่ะสมาคมบริดจ์เนี่ยนะคะคือสืบเนื่องมาจากว่า
อ่า เดี๋ยวอย่างแรกอยากจะรู้กับมันเล่นยังไงเชื่อไหมผมเล่นไม่เป็นเนาะ
บิดมันเป็นเล่น
เดี๋ยวฉันไม่เป็นเล่นไพ่
มันเป็นไพ่เล่นสี่คนนะแต่ว่ามันจะเป็นการช่วยกันของสองคนคู่ตรงข้ามแต่ว่าเป็น
ไพ่ อืม อืม
buddy กันนะ
อืมอืม
อืม
แล้วให้เก็บไพ่เก็บแต้มอะไรประมาณนี้แหละ
เก็บแต้ม ไม่พนัน
ไม่พนันฮะแต่เขาถามว่ามีโจทย์ไหมมีโจทย์
อ่า มีโจทย์มันเป็นโจทย์แต้ม
แต่ไม่มีพนันมันเป็นเกมที่เล่นในระดับมหาวิทยาลัยก็เล่นผมเล่นตอนที่อยู่ประสานมิตร
คุณ เขาเล่นไปถึงไหนถึงไหนกันไปแล้วไม่ใช่เหรอเป็นเอเชียนเกม
ใช่เป็นกีฬา
ทำไมแล้วตอนนี้มันเป็น
ซี
ระดับ
ประเด็น
เกม
ชาติประเด็นคือ
ว่าอะไรโดนจับพนัน
ตำรวจบุกเข้าไปจับงงไหมล่ะน่ะ
คุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณป้าชาวต่างชาติ32คนนั่งเล่นกันอยู่อะ
เออ
เดี๋ยวอยู่ดีก็มีเจ้าหน้าที่มีทั้งจากอำเภอทั้งตำรวจทั้งทหารเข้าไป แต่ที่ภาพที่เห็นที่พัทยาค่ะ
ที่ไหนที่ไหน
เออ
อืม
คือผู้ที่จัดเนี่ยก็เป็นชาวต่างชาติเป็นชาวดัชเนี่ยนะเขาก็จัดแล้วเขาก็นั่งเล่นกันเป็นโต๊ะๆอย่างสี่คนอย่างคุณ
คงงงๆอ่ะ
เออ
ขนาดตำรวจเข้าไปเนี่ยเขาก็ยังมองแล้วเล่นกันต่ออีก45นาที
คือเขางงมากว่าเขาไม่นึกหรอกว่าจะโดนจับเพราะว่ามันเป็นเกมที่สากลมาก
ว่ามาทำไม ถูกแล้วมันเป็นข่าวดัง แล้วข่าวนี้กลายเป็นข่าวดังซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศอย่าง BBC เนี่ยก็เอาไปรายงานเขาใช้คำว่าเซอร์ไพรส์แบบ
สุดๆงง
คือตำรวจเข้ามาเซอร์ไพรส์แล้วทุกคนก็งงก็เล่นกันต่อ
อืม
ทีนี้ประเด็นที่เขาเข้ามาจับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตกับมีไพ่120ใบที่ไม่ได้ผลิตโดยกรมสรรพสามิต
โอ
เกิ้น 120 ใบ
ยคุณพระ
เออ
คุณพระจริง
ไพ่โดเรมอนน่ะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ๆไพ่บริดจ์
เอ้าถูกไหมไพ่
มา
อ่า
เอามาจากเมืองนอกไง
ไม่ก็คือมันไพ่ 52ใบนั่นแหละเหมือนกัน
เข้าใจอ่า อ่า
แล้ว30กว่าคนเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยมีโอ้โหมีสัญชาติหลายสัญชาติมีออสเตรเลียนะมี Canadian เยอรมัน Norwegian Swedish
คุณลุงคุณป้าก็นั่งงงๆนะผมดูในภาพข่าวนะคุณ
แล้วเขาก็เล่นต่อ
นั่งงงๆเล่นต่อไม่เข้าใจว่าเข้ามาทำไมกันไม่เข้าใจเป็นคือฉันไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ
เราสงสารตอนไหนรู้ไหม ตอนที่
ฉันเป็นคุณลุงคุณป้านั่งเล่นบริดอ่ะเออ
ถูกจับตอนอย่าใช้คำว่าตอนที่ถูกจับเชิญตัวขึ้นไปในรถสองแถวถือไม้เท้าว่าคุณรัชพล
เออ
ก็ต้องพยุงกันขึ้นไปอ่ะ
ก็ประกันตัว5,000 บาทออกมานะแต่คุณ
อ่ะอยาก
อ่า
ลุงคุณป้าก็งงนะ
อยากรู้มากกว่านี้ต้องช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงต่อไป
ใช่
สลินาเล่าต่อ
แต่ว่างานนี้นะพี่แป๊ะงานนี้ดูดีๆเสียชื่อไปทั่วโลกนี่พี่แป๊ะโดนวางยาป่ะครับ
คุณหญิงชดช้อยประธานที่ปรึกษา
งงนะอยู่ๆไปจับบริดเนี่ยงงมาก
ใช่ใช่ประธานสมาคมที่ปรึกษากีฬาบิดนี่ถึงขั้นเดินทางไปพัทยานะเพื่อ
นั่น
เออหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดแล้วเป๊ะ
ชี้แจงว่ามันไม่ใช่การพนัน อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้าต่อ
แล้วเป๊ะแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้า
ครับ
แล้วไพ่นกกระจอกอะเล่นได้
คุยต่อ
อันนั้นพนัน
ไหม <laughs>
<laughs> สวัสดีครับ